สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ ครับช่วงแรงๆครับของวันที่ 12 ครับ พฤศจิกายน 2566ครับตอนนี้นะครับทางแอดวิไลครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปู40นะครับ มื้อเช้านี้ก็เป็นพิธีทอดกฐินนะครับของวัดปู40แล้วก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับ FC แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมงานนะครับ กฐินสามัคคีทางวัดคอนสวรรค์วัดปู40นะครับก็ ทอดถวายเป็น อันเสร็จพิธีไปนะครับเมื่อนี้ กับตามคำมั่นสัญญาไว้กับ FC ครับ ที่พา FC มาตามแนวทางตัวเลขครับของปู40ครับประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนครับ 2566 FC ผู้ใดสุขผู้ใดมาน้ำปูนะครับงวดที่ผ่านมา 63 นะครับกะถือว่าแสดงความยินดีนำนะครับ 63 ตรงๆนะครับของปู594ขออภัยครับผิดจุดของปู40นะครับ 63 ตรงๆนะครับแต่ว่า บนเป็นล่างล่างเป็นบนครับก็บ่เป็นอย่างแนวทางรัฐบาลมีบนมีล่างนะครับ งวดนี้1 16 พฤศจิกายนนี้นะครับที่จะถึงนี้อีก 2-3 วันรัฐบาลก็จะประกาศผลเข้ามาติดตามกับตัวเลขแนวทางของปู40สิได้ฝากตอน FC เป็นตัวใดนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้ามากราบนมัสการปูพร้อมๆกันพร้อมกับตัวเลขแนวทางครับ 16 พฤศจิกายนนะครับ FC รอคอยกันหลายแนวทางของปู40ครับ กราบนมัสการครับปู
เจริญพร
ครับ ติดตามตัวเลขแนวทางครับปู FC ก็รอคอยกันหลายนะครับ ว่าให้มาตามแนวทางปูหาปู40ให้นะครับ ปูมันปันไดกับปูงวดที่ผ่านมา63
รุ่นต้นลอตเตอรี่
ครับได้จักใบกับปู
ซื้อลอตเตอรี่เขา
ครับ
สนับสนุนเขาซื้อดอก
สนับสนุนรัฐบาลปู
ลูกหลานเขามาขายอยู่นะ
โอ้ครับ
เจิมให้แน่อยู่นะ
โอ้
ก็เลยเอาตะ68กับ63 68ได้ใบหนึ่ง
อ๋อ
63ได้3ใบนี่ละ
โอ้ได้3ใบอยู่บ่ปู63ครับ
โอ้ถึงลอตเตอรี่ตัวงวดนี้สนอก
ครับดีใจไหมทันทีปู ครับ
ออกตัวรางวัลที่หนึ่งไหน
ครับ มาเบิ่งงวดนี้เนาะปู
งวดที่แล้วมันจะเป็นจังซี่
ครับนี่ครับ นี่เป็นงวดที่ผ่านมาเอาปูเอาสคริปต์เก่ามาให้เบิ่งพร้อม
ที่แล้ว มันจะเป็น6851ดอก
ครับ
แต่ว่าบ่มักหาหนึ่งนะ
ครับ
ไม่เอา63มาแทนนะ63 มาแห้งไหม
ครับ
นั่นน่ะ63กับ51นี่ มันเป็นสู่63บ่ได้63มันจะโดดเด่น
ครับ
เฮาเจียว63แนวเฮาฝันว่า
แม่นครับ
4ลบลง1แต้มเนี่ย
แม่นเบ้ากันนะครับ
โอ้ยกัน4ลบลง1แต้มสิบ่แม่น63บ่เนาะซั่นดอก
ครับ
มันเฮามันมาเข้าใจว่า24ลดลง1แต้มเป็น23จังซี่แหม
ครับ
หั่นล่ะ
ครับแม่นนี่คือ
มันบ่แจ้ง
ครับ ตัวเก่า
แม่น
ปูเอามาอ้างอิงครับชัดเจน
ชัดเจน
แล้วงวดนี้เนาะปูเฮามาเบิ่งกัน
แม่น วันนี้เฮาให้บน16 26มันมีตัวอ้างอิงเนี่ย
ครับปู
ก็จะเป็นตัวนี้ เดินต่อบ่เดินต่อกะ เรื่องของสูตรเนาะเฮาเฮ็ดตามสูตรเนาะนี่มันเป็นจังซี่
ครับปู
เนี่ยจะเป็นจังซี่ ตัวนี้จะเป็นหลักสิบมัน
ครับปู
ตัวนี้จะเป็นหลักหน่วยมันงวดที่31จังซี่ไหม
อืม
มันตัวนี้จะเป็นงวดที่27ไหมสองตัวมาตัว
สองตัวมาตัว
ตัวนี้จะเป็นงวดที่72ไหม
ครับ
นี่คือครึ่งงวดนี่จะมีสูตรของมันอยู่นี่
อืม ครับ
มาจังซี่ เฮาจับแล้วมันจะเป็น8คู่ ออกตัวกลับก็มีบางงวดใช่ไหม
ครับปูแปดคู่บ่ปู
นี่มันจะเป็น8คู่ตัวนี้ นี่ ตัวนี้คือตัวนี้ล่ะตัวที่เฮาลงไว้นี่เห็นบ่
อืม ครับปู
3กับ6คือตัวนี้ ตัวนี้ เมื่อจับคู่แล้วมันจะเป็น8คู่บ่แม่นน้อยๆเด้นี่ เห็นบ่
อืมแต่ว่
จะเป็น8 คู่กลับด้วย16ตัวนะ
าปูบ่จับให้เบิดซื่อๆตัวเน้นเอาครับ FC
แม่นเฮาเอาแต่ตัวเน้นออกมานะ มันตัวเน้นมาจังได๋ขึ้นมาจังซี่ เฮาจับคู่ได้16คู่แล้วมันมานี่
ครับ
ได้เอาหลักหน่วยมาใส่นี่ หลักหน่วยจะเป็นงวดที่31แหม
ครับปู
หลักหน่วยมันจะมี5 6 7งวดที่ผ่านมาหลักหน่วยจะมี1กับ3แหม
ครับปู
จังว่าหาร1กับ
ครับ
63เอาตัวใดก็ได้จังซี่แหม
ครับบัดนี้เฮาก็อันปูก็เลยว่ามัก63
แม่นมัก63แห้งกว่าหาร
ก็มาอีหลี
มันเลยเอา
ครับที่จริง51ก็มา 1 5 51ก็มาคือกัน
68 63 แม่น
ครับ ถ้าแม่นว่าเอาไว้นี่ก็คือแตกบนล่างเลย
แม่นแตกบนล่าง แต่ว่าพอสักเพิ่นไว้ทั้งบนทั้งล่างเห็นว่า
ครับปู
<laughs> แตกบนล่าง วันนี้เมื่อเฮาจับคู่แล้วเฮาแล้วเอาตัวนี้5 6 7 3กับ ตัวเด่น3นี่มันเลยบ่มีในหลักหน่วยเนาะ
ครับปู
นี่ มันเด่น6ตัวเดียวนี่4คู่นี่
อืมครับ
มันจะเป็น6 9 6 0 6 1 6 2สิไหม
ครับ
กลับพร้อมสิไหมมานี่เฮาเลยเอา หลัก10นี่หลัก10มี6อยู่เฮาก็เลยเอาไว้6มานี่หลักหน่วยก็มี6นะ นี่มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วย 6นี่ เฮาเลยเด่น6นะ
ครับปู
มันนี่กันเฮาเอาหลักหน่วยไปตัด96ก็มีอยู่ แต่ว่าหลัก10มันเป็นบ่มีนี่แหม
ครับปู
หลัก10มันบ่มี9มันบ่มี0จังซี่แหม นี่
ครับ
มันก็เลยเหลือแต่ตัวนี้
สรุปแล้ว
เมื่อเหลือตัวนี้แล้วเนี่ยมันเหลืออยู่6คู่นี่มันมา
ครับปู
4คู่ตัวกลับ2ตัวนี่ เอามาส้นใส่ตัวนี้ งวดที่32มันจะเดินต่อบ่นะถ้าเดินต่อ2สูตรมันจะเป็น1626สิแหม
ทันที
แมนทันที
ครับก็เลยเป็นที่มาของที่ว่าปูเด่นให้สองคู่เลย
ที่มา แมน2คู่กันเฮาสิเอาสูตรเต็มมันสิก็คือเอาตัวนี้จับใส่ตัวนี้
ครับเอาง่ายๆนะครับ FC คือปูเอานะครับเอา6ปูยืนหลัก6ก็คือวิ่ง3กับ6ปูเด่นไปที่6ตัวเด่นบนก็คือมี9มี0มี1มี2แม่นบ่ปู
ง่ายๆ แมนมันจะ
แค่นั้นนะครับ FC สามารถวิ่งเอาได้เลยปูบอกชัดเจน
แมน
นะครับ
มันยังเดินดีมันจะเป็นงวดที่27มันเข้ามา26งวดแล้ว
ครับ ครับปู
กันเขาจับกันสิ
ครับ เพียงแต่ว่าปูปฏิว่าย่าน
เน้นเอา
FC ว่าหลายตัว
แมนวันอะไรตัวเขาเลยเอาตัวเด่นๆออกมาเลย
ง่ายๆครับนี่คือ ครับเด่นให้ก็คือเด่น16กับ 26หลักร้อยก็คือ8นะครับนั่นก็คือชุด3ตัว816
แมน มัน เขาเด่นสุดๆก็คือ16เม็ดเดียวสินะ
16 ครับ
กัน3ตัวกับ816สินะ
ครับ ครับนี่คือ FC ถ้า เป็น FC ของปู40โดยตรงนะครับปูให้บ่เกินนี้นะครับ ก็คือบ่เกิน2คู่ นะครับ
เฮาปล่อยไปสองคู่
ครับ
ก็จะได้หลักสิบหลักหน่วยพร้อมอีหยังสินะก็จะได้สูตร
ครับ
เอาจะอยากได้ตัวเต็มมันจังซี่ไหม
ครับ
เฮาก็เลยให้ตัวเต็มอันนี้คือตัวเต็มมัน
ครับแล้วตัวเต็มก็สามารถวิ่งได้
แม่น
วิ่ง3กับ6ตัวเด่นตัวประกบก็คือ9 0 1 2แค่นั้นแม่นบ่ปู
แม่น
วิ่งเอาเองได้เลย ชัดเจนนะครับ FC ปูอธิบายอย่างชัดเจนเด้อครับ
ส่วนเลขล่าง
ครับ
เฮาเด่นที่4เห็นบ่งวดก่อน
ครับปู
เฮาให้04ตัวเดียว
แม่น
มันเด่นที่4นี่หลัก10มัน4 ตัวนี่2460เลขเด่นก็คือ347นี่
ครับ
เฮางวดที่35นี่โอ้ย25เนี่ยมาจับกัน
25
เฮามาเด่น4เฮาเลยจับเป็น04ไปเลยนั่น04จังซี่นี่
ครับปู
มานี่มันผลมาออกกันสิ63ไปจังซี่แหม
ครับ
นี่นะอันนี้หลักหน่วยมันมี3มี3อันนี้เลขเด่นมันเด่น3ตัวมาตัวนี่ มาจับจังซี่มันเฮาเลย
ครับ
ก็เฮ็ดคือเก่าน่ะ
ครับ
แต่ว่าเฮา เนี่ยเอาบ่ ปล่อยตัวเดียวนะ งวดที่แล้วเฮาเน้น04ตัวเดียวมันเพิ่นไปออก
นี่ครับ FC
อิหยังออมสินเนาะ
ครับเมียนครับปูไปออกออมสินก่อน
40 หั่นน่ะ มันเพิ่นหนีไปสาขาอื่นซะ
ครับ แคปหน้าจอพร้อมเด้อครับ FC
อันนี้คือตัวเต็มมันตัวนี้คือตัววิ่งมัน
ครับ
ตัวนี้มันจะเดินต่อบ่นี่
ครับวิ่ง1กับ8 ล่างนะครับ
แม่น มันก็เดินต่อเนื่องดี
ครับ
การเราเตรียมสูตรอีหลีมันจะเป็นจังซี่ มันจะมี5 คู่1
อืม
2 3 4ตัวกลับพร้อม
ครับ
กลับได้แต่9119ไหม
1991นี่ให้กลับนำแม่นบ่ปู่
แม่นนอกกันตัวตรง
อ๋อครับ
ว่าท่านได้ออกตัวกันจักงวดออกใน
ที่ผ่านมาแม่นบ่ปู่ก็คือปู่กันเป็นแนวทางซื่อๆก็คือ 31กับ 38
แม่น แม่นคือให้มันเฮาเฮ็ดให้มันเต็มสูตรซื่อ
ครับเต็มสูตรนะครับ FC เอาฟังปู่บอกให้ดีแล้วก็
คือมันเต็มสูตร
FC ก็สิเข้าใจนะครับ
วันนี้เฮาเล่นมาเน้นตัวเดียว คือตัวนี้
58แม่นบ่ปู่
แม่น58ซื่อๆนี่ไหม
อืม
อันนี้คือตัวตรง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 นะ
ครับ
อันนี้กลับน้ำแน่ ซื่อๆอยู่นี่
9119แม่นบ่ปู่
แม่น ตัวเดิน
อยาก
หลายงวดแล้วล่ะ
อืม
ประมาณ32งวดประมาณจังซี่ล่ะ
ครับ เป็นงวดที่ 32
มันจะเดินต่อบ่ นะ ถ้าผิดสูตรใดสูตรหนึ่งก็บ่ถูกเด้
ถ้า
<laughs> แต่ว่ามันเดินแบบนี้เฮาเฮ็ดตามสูตรนะ
ครับปู่
เน้นตามสูตรไป
ครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ FC เมื่อนี้ ตามคำมั่นสัญญาครับ FC ที่รอคอยแนวทางของปู 40 นะครับ บนล่างก็ถือว่ามื้อนี้เป็นวันที่ 12เนาะปู่
ส่วนที่เฮาเฮ็ดเบิ่งนี่มันจะเป็นงวดที่26ประมาณนี้ล่ะ
เท่ากับว่า ครับปู่
ที่เฮาใส่อีหลีนี่
ครับ
แต่ว่าเฮาหนึ่งเรียกเน้นบ่ถูกโตมันนะ
งวดนี้ละปู่สิถือผมว่า
ตัว
จังๆเลยล่ะ
งวดที่ว่าบ่รอด
ครับ
<laughs>
เอาครับ FC แคปหน้าจอไว้เด้อครับ ชุดล่างสำหรับ91นี่ ปู่ว่าอยากให้กลับนำอยู่ 1991นี่
กับตัวเฉพาะในวงกลม
ครับ กับเฉพาะ9119นอกนั้นยิ่งตัวตรงเลย
แม่นยิ่งตัวตรง
ครับนี่คือแนวทางของปู40เนาะปู่
มันจะออกตัวตรง คือเฮาบ่จะเขียนหลายตัวความหมาย
ครับ แม่น
มันจะเป็น9119จังซี่แหม
ครับ
นี่ล่ะมันจะเป็น5ชุดเฮาเลยปล่อย4อัน
ครับปู่
ตัวนี้กลับนำแน่นะ
เฉพาะวงกลม 91บ่หลายดิปู่
นอกกันตรงๆนะ บ่ถือว่าหลาย มันดีกว่าเฮามาคัดเทละตัวออกมาเทละ2ตัวออกมาจังซี่มา
ครับ
ตัวคันเฮาเฮ็ดแบบนี้มันจะถูกเลย มันจะถูกทุกงวด
เอา
มันเฮาเล่นเน้นตัวเดียวคันมันปล่อยอีหลีปล่อยแต่ตัวเดียวนี้
ชัดเจน
เนี่ยเฮาเลย
ปานนั้นบ่ปู่
แบบ04บางใดไหม
ครับ
มันปัดออกไปสาขาอื่น
ครับ
<laughs> นี่ล่ะ ตัวนี้ ระวังแล้วตัวนี้ คันมันเฮาเน้นตัวเดียว
ครับ 18 58 98 91ถ้าปูว่าคือ FC เว้าได้ยินปูเว้านะครับ ถ้าฟันก็คือสิฟัน58
แม่นเอาเน้นสุดๆคือ58
ครับแต่ว่า91นั่นอยากให้กลับนำ
แม่นครับ
ตัวที่ปูวงกลม
นั่น
ครับชัดเจนเป็นแนวทางฝากตอนกัน ครับ
มันเป็นหาคู่นะลางห้าคู่ตรงนะ
ครับแม่นครับ
จะมี 18 58 98 91 19 เท่านั้นเนี่ย
ครับ เท่านั้นแหล้วปู
นั่นละ
ก็สิเป็นห้าคู่
แต่ว่าตัวกันนี่มันบ่ทันได้ออกดอกนี่ พอเฮาเด่นหลักสิบมันก็เด่นจังซี่เลย
อืม ครับแม่นอยู่ปู
15 91จังซี่ไหม
ครับ
นี่ตัวนี้วิ่ง มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยนะตัวนี้ มันเป็น
สามารถอยู่หลักหน่วยหลักสิบก็ได้
แม่น
ครับ
หนึ่งนี่จะมาได้ หลักสิบหลักหน่วย แต่ว่าแปดมาได้แต่หน่วยจังซี่ไหมนี่กันเฮามาวิเคราะห์ตัวนี้
อืม อื ม ครับปู
นี่ตัวนี้งวดที่ผ่านมามันก็เป็นตัวนี้เด้ มันจะเป็นตัวนี้ นี่ งวดก่อน
ครับปู
3 4 7นะ เนี่ยตัวนี้
ครับ
มาหนึ่งตัว มันงวดนี้มันจะเป็น8 7 1นะ
โอ
แต่ว่า 7บ่มีใน10ในหน่วยเฮาเลยเอาออกมันเลยเหลือแต่2ตัวนี่
้ โอ้เอาง่ายๆเลย
เดิน แม่นง่ายๆ
ก็คือเดือนสองตัวนี้
เป็นจังหวัด แม่นเดิน2ตัวนี้
อ๋อ
ตัวพันแปรมัน
ชัดเจนมากเลยครับ FC ครับผู้ใดฟังปูอธิบายเบื้องคลิปให้จบเบื้องคลิปให้ละเอียดนะครับเพราะว่าปูอธิบายละเอียดนะครับ ก็คือ ตามที่จริงปูว่ามันมี7 718 817 7 นี่บ่มาแล้วปูว่า
มาหนึ่งตัว มา 1ถึง2ตัว
ครับ
นะ มันนี่เฮามาเทียบเบิ่งในหลักสิบหลักหน่วยมัน หน่วยก็บ่มี7 10ก็บ่มี7จังซี่แหม
เลยเหลือ1กับ 8ครับชัดเจนนะครับ
แม่น
FC แคปหน้าจอพิจารณานะครับฝากตอนกัน สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณปูนะครับที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ทั้งช่องได้มีโชคมีลาภกัน
เฮงๆปังๆ
สาธุครับปู
เจริญพร